คานิจิวะสวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีกันเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะพามาญี่ปุ่นกันแค่หน้าปากซอยที่ร้าน Ebisu Ramen นะคะ ซึ่งเป็นราเมนที่มีแฟรนไชส์หลายสาขาเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะพากันมาที่สาขาสนามบินน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันในร้านเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เข้ามากันในร้านแล้วนะคะ สั่งอาหารกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ที่นี่นะคะจะเป็นราเมนสไตล์ยาไตนะคะคือเป็นสไตล์นั่งข้างทางแบบนี้นี่เองค่ะก็จะมีบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมี recommend นะคะ ก็จะเป็นอ่าโทโคสึนะคะ ก็ทำจากน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเป็นเส้นอ่าน้ำซุปที่เป็นทำมาจากโชยุนะคะรวมไปถึงไข่ต้มมาติทามะนะคะ แล้วก็เกี๊ยวซ่าค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ย เราขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เคาน์เตอร์บาร์นะคะ ก็หลังจากที่เราเดินไปสั่งอาหารที่แคชเชียร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้เบอร์โต๊ะนะคะ แล้วก็มานั่งรอที่โต๊ะค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังดูพี่เขาทำอาหารให้เราอยู่นะคะ โซนเขาก็จะแบ่งเป็นโซนทำราเมนนะคะ แล้วก็โซนทำของทอดค่ะ ทั้งในส่วนของเกี๊ยวซ่า ไก่คาราเกะนะคะ ตอนนี้แบบ กลิ่นหอมมากหิวมากๆค่ะ แล้วก็น่ากินสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะราเมนที่เราสั่งก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ชามนี้นะคะ ก็จะเป็นโทโคสึราเมนนะคะ เป็นราเมนที่ทำมาจากน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นทันทันราเมนนะคะ ก็ทำมาจากน้ำซุปกระดูกหมูเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเพิ่มเป็นหมูผัดพริกเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ค่ะสำห ใครที่ชื่นชอบกับการทานราเมนนะคะ ที่ Ebisu Ramen ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกที่หนึ่งค่ะ ถ้าใครอยากได้บรรยากาศชมตอนที่เขาทำราเมนหรือทำของกินให้เรานะคะ ก็สามารถเลือกนั่งที่เคาน์เตอร์ได้ด้านหน้าค่ะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันร้อนเกินไปนะคะ ที่ร้านก็จะมีที่นั่งที่อยู่ด้านหลังนะคะ สามารถมานั่งทานได้เหมือนกันค่ะ ที่นี่นะคะจะปิดทุกวันพุธค่ะ แล้วก็มีเวลาเปิดแค่สองรอบนะคะ ก็คือรอบ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรอบนะคะ จะเป็นสี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มค่ะ ก็สำหรับการเดินทางมาที่ Ebisu Ramen นะคะ ก็สามารถมารถ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงนะคะ มาลงที่สถานีพระนั่งเกล้าค่ะ แล้วก็นั่งพี่วินมานิดนึงนะคะ หรือสำหรับท่านไหนที่อยากจะนั่งรถส่วนตัวมานะคะ ก็อาจจะลำบากนิดนึงค่ะ เพราะต้องจอดรถที่ริมถนนนะคะยังไงเดี๋ยวจะทิ้งแผนที่ไว้ให้นะคะ ในตรงส่วนของ description ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ การทริปของเราในวันนี้นะคะสำหรับท่านท่านไหนค่ะ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้เราพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมค่ะคอมเมนต์กันด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ subscribe นะคะ เพื่อได้ติดตามกันค่ะว่าครั้งหน้านะคะ Travel Aholics จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ จะมาไตค่ะ บ๊ายบาย